สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้ก็มาอยู่ผม TNK Channel กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งครั้งนี้เรามาอยู่กันในเกม Pixel Painter กันอีกแล้ว เย้ <coughs> ซึ่งครั้งนี้เราจะมาเป็นจิตรกรกันอีกแล้วนะครับ แต่ก่อนที่จะไปเป็นจิตรกร ขอเปลี่ยน skin นิดนึงเนาะตอนคือตอนนี้เราไม่ได้เปลี่ยน skin มานานนานเลยนะ ขอเปลี่ยนตัวที่มันแบบ เออยังแบบยังไงเขาเรียกว่าตังค์น้อยๆหน่อยอะเออ เดี๋ยวเราต้องอุ้ยตัวนี้ก็ได้เนี่ยอุ้ยตัวนี้สไปเดอร์แมนเก็บตังค์ซื้อสไปเดอร์แมนดีกว่า <laughs> โอเค เดี๋ยวเราเข้าเซิร์ฟเวอร์กันเลยนี่ ซึ่งหัวข้อแรกของเราในวันนี้เนี่ยครับก็ได้แก่ฮีโร่ที่ชื่นชอบของฉันนะฮะก็โอเคเราจะว่าอะไรดีล่ะ ซึ่งฮีโร่ผมก็เป็น The Hulk ดีกว่านะฮะ The Hulk ที่ผมชอบมาก ถึงมันจะกากตดก็ตามไม่กาก ไม่กากเนาะ The Hulk นะฮะ The Hulk นี่ แล้ว The Hulk มันจะต้องมีแบบผมใช่ไหมนี่ฮีโร่นะฮะฮีโร่บายไหมเออ บ้าไปแล้วโอ๊ย The Hulk จะต้องมีแบบกล้ามนะกล้ามใหญ่ๆเนี่ยนี้นะฮะอืออืมอืมเหมือนทุเรียนเลย เอาแบบ คือตอนนี้เราวาดกากๆไปก่อนนะเดี๋ยวก็มีคนโหวตเฮ้ย The Hulk แก้ผ้า นี่เราใส่เป็น นี่เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราค่อยมาเติมแบบ มิตรงมิติที่หลังเนาะเออนะระบายเขียวๆไปก่อนนะครับ แล้วก็เอ่อนี่เลย ก็ผมสีดำนะฮะโอเคแล้วชนะไหมโหวตให้คนไหนดีโหวตให้คนคนนี้คนนี้อะไรนั่นเนี่ยชื่อกล้องครับผม คนนี้ก็ The Hulk ของเราขอโหวตให้คนนี้ละกันนะครับเฮ้ยไม่มีใครให้เราเลยเฮ้ยมีใครจะให้เราไหมภาพเราไม่เข้ารอบครับผม นี่คนนี้เป็นไอรอนแมนนะครับ เราจะโหวตแตกต่างจากเพื่อนนะครับโหวตให้คนนี้ นี่มันอะไรเนี่ยอืมน่าเขาน่าจะว่าเป็นสตีฟนะครับ น่าจะว่าเป็นฮีโร่บายเนาะขอให้เป็นไอไอรอนแมนแล้วกันนะครับ เท่ดี อันนี้ตกรอบชัวร์จะมีคนให้ไหม เว็บคนดัง และผู้ชนะได้แก่ไอรอนแมนตาเหลือง ว้าว แล้วหัวข้อต่อไปเนี่ยครับ นั่นก็คือ เฟรดดี้ เฟรดดี้ หมีใช่ไหม เออ มันเป็นยังไงอะ จำไม่ค่อยได้แล้ว งั้นเราก็จะวาดเป็นหมีนะฮะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า มันจะใช่อย่างที่ผมคิดหรือเปล่า น่าจะใช่นะ เพราะว่าไม่เคยติดตามแต่ว่าก็ยังรู้ โครงมันอยู่ เออ มันหมีตัวสีน้ำตาลเนาะ อะไรประมาณนี้ นะฮะ มันไม่มีสีที่คล้ายๆกับที่เรา เออ โอ้โห มัน มันไม่เหมือนกันที่เรา หมีอะไรวะ อะไรนะ ก็นะ เออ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  ไฟ มันจะเป็นหมีไม่ใช่หรอ เฟดเฟดดี้อะที่มันเป็นหมีแบบน่ากลัวน่ากลัว น่ากลัวแต่ไม่น่ากลัว ไอ้พูดคนเดียวสิ เนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆอย่างนี้จากที่ดูภาพมาเออ ก็ จะเป็นอย่างนี้ อ่า หมีเลย ถูกใจนะ อุ้ยจริง ผมแค่ แบบนี้ละตึงใจ วาดไปครับวาดไป เราต้องชนะนะคะวันนี้ เดี๋ยวเราจะลงแบบมีมิตินิดนึงนะ มีแบบ มีตรงมิติแต่ ขี้เกียจแล้ว นะลงสีม่วง ง่วง นี่ ให้มันดูแบบ มีแบบพวกโซฟงโซฟานิดนึงไหมเออ ก็ตัดสินแล้ว เดี๋ยวนะครับของเรายังไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยว โหวตให้เป็นคนนี้แล้วกัน มึงโหวตให้คนนี้นักใช่ไหม นี่มีคนโหวตให้เราด้วย ผมอุ้ยโหวตให้เราเยอะเลยขอโหวตให้เป็นคนข้างล่างนี้ก็กันนะครับ ขี้พาเมาชื่อแบบ กวนส้นนะฮะ ดูซิว่าจะมี ใครให้เราอีก และผู้ชนะได้แก่ อ้าวยังไม่ไอ้นี่ฮะ เอาอะไรดี ให้เมาหมูหยองครับ พี่แป้งหรือเปล่าไม่น่าใช่ นี่มันตัวปลอมแน่ๆเลยเอ๊ะตัวปลอมอีกแล้วครับ เดี๋ยว มีคนให้เราอีกไหม น่ายังมีคนให้เราครับ ดูสิตอนนี้เราอาจจะชนะก็ได้นะฮะ ผมให้เป็นคนข้างบนนะครับขี้พาเมา เพราะชื่อมันกวนส้น อืมดี ยังไม่ตัดสินครับขอให้อุ๊ยอันนี้มันกระต่าย อ่าคนนี้ว่าแตกต่างกว่าเพื่อนเลยนะครับขอให้เป็นคนนี้นะครับ ใครอยู่ป สี่มั่งอ๋อผมป หกแล้วครับจะขึ้นม หนึ่งแล้วครับ เฮ้ย ได้แก่อินี่ละ ยังกับหมูอ่ะเฮ้ยอย่าไปว่าเขาเลยเรายังกับลิงข้อสุดท้าย มาวันฮาโลวีนใช่ไหม มาเลยครับหัวข้อสุดท้ายของเราในวันนี้ก็ <coughs> วันฮาโลวีน เราขอวาดเป็น แม่มดนะครับ เราต้องวาดแม่มดนะ แม่มดจริงๆมันต้องหน้าแหลมนะครับแต่เราไม่เอาเนาะ โอเค นี่จมูกก็เป็นอย่างนี้นะฮะ ตาก็ ตาแม่มดน่าจะเป็น เขาแบบสีม่วงๆเนาะเออ ใช้ได้โอ๊ย ผิด ช่างมันนะฮะโอ้เออเป็นตาอย่างนี้ไปเถอะโอ้ย โอ้โอเค ก็ยิ้ม ยิ้ม อืม ฉันไม่ค่อยมั่นใจในการยิ้มเลย นี่เอาหมวกไปนะฮะ หมวกของคุณป้านี่พูดใครว่าป้าฮะ อืมก็พูดกับแกนั่นแหละไอ้โง่ นี่แม่มดนะฮะ นี่ทุกคนว่าเป็นผีกันแน่เลย นะฮะขอเหอะ ขอได้ที่หนึ่งสักตา ครั้งสุดท้ายก็ยังดีนะ ขอเหอะ ขอนะตาเนี้ยได้ที่หนึ่งสักตา อุ้ย What the hell shit ได้ที่หนึ่งสักตาสักครั้งก็ยังดีนะครับผม เออ ขอได้ที่หนึ่งสักตาเถอะนี่นะฮะ นะครับ ช่วยโหวตให้ผมนี่ใส่ทองด้วย นอ <coughs> แล้วก็แล้วก็มีอะไรอีกดีล่ะวันฮาโลวีน มันจะมีเป็นเขาเรียกว่า ฟักทองผีติดแล้วนะครับ ก็ ขอตัดเนาะโอเคโหวตให้คนนี้แล้วกันนะครับเซรามูนห้าสาม เรามาดูว่าของเราจะเข้ารอบหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดูของผมนะ ของผมแบบเท่มากเลยครับ ผมตัดตอนไปเพื่อที่จะไม่ cast นะครับ นี่นะครับของผมง้อ เป็นไงนะฮะ มีแม่มด มีผี มีอะไรเต็มเลย ผมขอให้เป็น เอฟ ซี F เอฟ ซี โคแลตโคแลตช่างแม่ง วู้ สถิติเยอะมาก ว้าว โอเคครับผมก็จบกันไปด้วยภาพนี้นะครับ ก็ เอาละครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกม Pixel Painter นะครับ ก็ถ้าใครอยากให้เล่นอีกก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ หวัดดี สวัสดีครับ